บุกตัดทำลายไร่ฝิ่นกลางหุบเขาชายแดนเมียนมา พบเพิ่งถูกกรีดเอายางไปได้ไม่นาน วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีวัชรินทร์ ภูสิทธิ์ ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับการประสานข้อมูลผู้ลักลอบทำไร่ฝิ่น ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด พื้นที่เตรียมการอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ จังหวัดตากจากสถาบันซัมรวจและติดตามการปลูกพืชเสพติด จึงมอบหมายให้พันตำรวจเอกอริยพลสินสอนรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พันตำรวจโทชานนท์รัตนประทีปพันตำรวจโทยศวัฒน์เอกกุลสารวัตรกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สามร้อยสี่สิบหก เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ นำกำลังกว่า ห้าสิบ นายเข้าตรวจสอบเป้าหมายในพื้นที่รอยต่อ ระหว่างประเทศไทยและเมียนมาซึ่งเป็นป่าเขาสูงชันในเขตอำเภอพบพระจังหวัดตากพบต้นฝิ่นสูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรปลูกอยู่ในป่าจำนวนหลายไร่โดยเพิ่งมีร่องรอยการกรีดและเก็บขี้ฝิ่นหรือยางฝิ่นไปแล้วส่วนคนงานไร่ฝิ่นนั้นก็อาศัยความชำนาญยอพื้นที่หลบหนีการจับกุมไปได้เจ้าหน้าที่จึงทำลายไร่ฝิ่นทั้งหมด นอกจากนี้ยังเข้าตรวจสอบพื้นที่บ้านแม่ละเมาน้อย หมู่สองตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด ก็พบมีป่าที่ถูกแผ้วถางหญ้าตัดต้นไม้เล็กโดยรอบซึ่งต้นไม้ใหญ่จำนวนหลายสิบต้นที่ถูกขุดเจาะกลางลำต้น เพื่อเตรียมที่จะเผาพบมีพื้นที่ป่าถูกบุกรุกไปกว่าสามไร่จึงยึดอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แผ้วถางป่านำส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระเพื่อสืบสวนและตามจับกุมตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไป